สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้สายก็กลับบ้านแล้วนะคะ ก็เก็บรายละเอียดจากกรุงเทพสายก็เอาผ้าไหมสวยๆไปรีวิวด้วย วันนี้ก็เอามาฝากเพื่อนๆนะคะ เผื่อว่าใครอยากได้ผ้าไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ แล้วก็เป็นสีธรรมชาติด้วย ได้รับพระราชทานตรานกยูงด้วยนะคะ ชิ้นนี้เนื้อละมุนมากๆค่ะ เป็นงานที่สวยมากนิ่ม ใส่ยังไงก็สวยนะคะสำหรับผ้าไหมสามารถเป็นมรดกให้กับลูกหลานเราได้นะคะ แล้วก็แซวมือทั้งผืนนะคะ เป็นการเย็บมือทั้งผืนด้วย สนใจก็ทักทายมาได้นะคะ ใครอยากได้งานที่ไม่เหมือนคนอื่นนะคะ เพราะว่างานต่อเชิงตีนจกนั้น ก็ไม่ใช่ว่าจะหาง่ายๆในจังหวัดสุรินทร์ก็มีแค่ร้านเดียวนะคะ ที่ทำสไตล์นี้เป็นงานแซวมือทั้งผืน งานฝีมือนะคะ แล้วก็เป็นไหมบ้านพุ่งยืน สีธรรมชาติด้วย งานที่มีคุณค่ามากๆนะคะ ได้รับพระราชทานตรานกยูงด้วยงานสวยมากค่ะ สวยเรียบหรูเลยนะคะ ชิ้นนี้ราคานั้น เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ราคานั้นพูดคุยกันได้ค่ะ อยากให้รางวัลตัวเองสักชิ้นหนึ่งกับผ้าไหมสวยๆที่มีคุณค่า ก็ทักทายมาได้นะคะ งานสวยมากๆ ใส่แล้วสวยแน่นอนค่ะ งานต่อเชิงตีนจกเป็นงานที่ทำยากมากๆค่ะ ใครใส่ก็สวยนะคะ เชื่อสายนะคะ